หนึ่งสองสามแนะนำตัวด้วย
สวัสดีครับผมชาลีสิงห์มาวินครับผม
อือหือ
เป็นไงบ้างกับเกมการชกข้างบน
ก็
ตามคาดไหม
โล่งอกครับผม
อ่ะ
ตามที่วางแผนไว้ครับผม
เหรอ
ครับ
เป็นไง
ปะทะยกแรกนี่เป็นไง
เราไปโดนหมัดเขาก่อนครับผม
แล้วเป็นไง
ก็มึนๆครับผม
มันเหมือนจะทนได้
ครับผม
คิดว่าไม่กลัวเนี่ยโดน
ไม่ครับผมอยู่ได้
เหรอแล้วเวลาเขาโดนเราเนี่ยยกแรกเนี่ยเขามีอาการเลยไหม
เขาก็มีอาการครับผม
อืม
ครับ
มาพูดถึงในยกที่สอง
อ่า
ครับ
ไอ้จังหวะที่เราถล่มไปเนี่ยคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาไหมจังหวะนั้นคิดว่าไง
จังหวะหน้าไหม้แล้วครับผม
เพราะว่าเขาดูไม่ไหวแล้วเนาะ
ไม่ไหวแล้วครับ
อ่ะขอพูดถึง ในเมื่อก่อนหน่อยแพ้มาแล้วกี่ไฟต์กว่าจะปลดล็อกขอโทษทีครับ
สี่ไฟท์ครับผม
สี่ไฟต์เนาะ
ครับผม
โอ้นี่ก็ปลดล็อกเป็นไงความรู้สึก
ปลดแล้วก็ โล่งอกครับผม
โอ้แถมได้โบนัสไปอีกนะ
ใช่ครับผม
อืม
มีเป้าหมายไหมโบนัส350,000นี้เอาไปทำอะไร
เอาให้พ่อแม่ครับผมแล้วก็ส่งน้องเรียนครับผม
อ๋อ
อยู่แถวไหน
นราธิวาสครับผม
นราธิวาสเลยโอ้โห
นราธิวาส
ครับผม
อ๋อส่งมา350,000ฮะ
ครับ
เป็นไงเริ่มชอบไหมมวยสไตล์วันเนี่ยคิดว่าไง
อืม
เริ่มชอบครับผม รู้สึกว่าตัวเองต่อยได้ครับ
ตอบได้เนาะ
ครับ
อืม
พูดถึงนวมสี่ออนนิดนึงเป็นไงชอบไหม
ก็ ต้องลองดูครับ
อืม
อืม
แล้ววันนี้เตรียมตัวมาแล้วประมาณใช้เวลาประมาณเตรียมตัวกว่าจะขึ้นไฟต์เนี่ย
ก็ นานพอสมควรอยู่ครับ
ก็คือเต็มที่เลย
เต็มที่ครับผมซ้อมเต็มที่
ตั้งแต่รู้ไหมหรือว่า
ตั้งแต่รู้เลยครับตั้งแต่เริ่มรู้แล้ว
ตั้งแต่โอ้ตั้งแต่รู้ก็ใส่มาเต็มเลย
ครับผม
พูดถึงคู่ชกเราบ้างครับ เรารับแรงปะทะเขาเป็นไงบ้าง
ก็เนาะเก่งครับผมหมัดหนักครับผม อาวุธหนักครับ
พูดถึงความพอใจของตัวเองหน่อยคิดว่าวันนี้ตัวเองได้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ให้ตัวเองเต็มร้อยครับผม
เต็มร้อยเลย
ครับ
แล้วคิดว่าตัวเองมีอะไรที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขอีกไหม
ลูกป้องกันตัวครับผมยังรวมอยู่ครับ
ยังโดนเยอะไปหน่อยใช่ไหม
ครับผม
แล้วระหว่างการฟิตซ้อมครับเราได้เน้นลูกไหนพิเศษไหม
หมัดครับผม
ก็คือเตรียมหมัดมาน็อกเลยวันนี้
ครับผม
พูดถึงคนที่มา train เราวันนั้น train หมัดใครครับ
เจมา ก็รักก็ไปเชื่อแล้วก็ ยอดมวยครับผม เวอามะครับผม
อ๋อ เด็กยอแสน
ครับผม
อดีตแชมป์โลกนะ
ครับผม
เอามาว่าวันนี้
นู่นข้างหลังครับผม
อยู่นู่นนะอ๋อนี่หลังโอเค
มาครับผม ครับ
อ่ะ
อ่ะสุดท้ายขอฝากขอบคุณอะไรบ้างครับ
ก็ ขอบคุณ ทีมงานทางวันครับที่ให้โอกาสผมแล้วก็ขอบคุณบอสหนึ่งและซออีฟครับที่ดูแลผมอย่างดีครับและก็ผมอย่างดีและก็ ขอบคุณทีมตั๊กเทรนเนอร์ครับผมที่คอยผลักดันผมครับผม
ขอคำสุดท้ายเลยช่วยพูดหน่อยได้ไหมว่าปลดล็อกแล้ว
ปลดล็อกแล้วครับผม
โอเคขอบคุณคร
โอเค ยอดเยี่ยมสวัสัดีครับ
บ
อ่า